สบายดีสบายดีมาทุกคนเนาะวันนี้มาพบกับน้องอูมาพบกับน้องอูล้องชานหลังจากที่เห็นน้องอูขูดมะพร้าวไปแล้วเนาะน้องอูก็ขูดแล้วล่ะก็คือมื้อนี้มื้ออื่นมันจะเป็นบุญมื้อห่อข้าวประดับดินก็เลยอ่าสิได้เฮ็ดข้าวต้มข้าวหนมเฮ็ดพาข้าวให้กับอ่าญาติพี่น้องอ่าผู้ที่ล่วงลับไปแล้วเนาะแล้วก็เฮ็ดอ่าพาข้าวอ่าให้หรือว่าเฮ็ดหยังเฮ็ดของกินเป็นถ้วยกระทงน้อยอะนะให้กับผีบ่มีญาติสิหั้นนะ กะการเฮ็ดบุญในครั้งนี้ก็คืออาจจะบ่ได้ไปวัดเนาะเนื่องจากว่าอ่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า อยู่ในลาวแล้วก็อยู่ในเขตบ้านน้องอูเองเช่นตอนนั้นคืออันมีคนที่ติดเชื้ออยู่เมืองล่องแจ้งเนาะซึ่งคนที่ติดเชื้อนั้นก็มาพัวพันกับคนในบ้านน้องอูเนาะก็เลยเฮ็ดให้อ่าทางเมืองหรือว่าทางแขวงเพิ่นโจะเนาะคือคือการบ่มีการแบบว่าไปใส่บอกใส่บาตรอีหยังเนาะปีนี้ก็คือบ่ได้ไปใส่บาตรบุญห่อข้าวประดับดินเด้อทุกคนซึ่งกะโลวัดอันเดอร์หันเฮ็ดแล้วแต่ว่าบ่ได้ไปใส่อันบาตรเนาะเนื่องจากว่ารักษาระยะห่างแล้วก็อยู่เฮือนไผเฮือนลาวก็คือเฮ็ดบุญนี่ก็คือจะเฮ็ดพาข้าวแล้วก็เอาขึ้นเอาไว้เฮือนแล้วก็อ่าจุดธูปจุดเทียนเอิ้นหาอ่าญาติพี่น้องตุปู่ตุย่าผู้ที่เพิ่นล่วงลับไปแล้วมารับเอาพานข้าวที่เฮาเฮ็ดให้เนาะมื้อนี้น้องอูก็สิขูดมะพร้าวแบบนี้ก็คือจะเอาไปคั่วเฮ็ดเป็นใจขนมเนาะก็คือจะเฮ็ดขนมเทียนเนาะเอาเป็นในใจมะพร้าวเนาะทุกคนนี่ก็ฝีมือนี่ก็จะเป็นฝีมืออูเองเด้ออูจะเฮ็ดเองเนาะซึ่งแม่จันก็ช่วยเนาะเดี๋ยวเฮาไปอันเดี๋ยวเฮาพากันไปคั่วมะพร้าวเฮ็ดใจขนมก่อนเนาะแล้วมาเบิ่งอ่ะวิธีการเฮ็ดขนมเทียนของน้องอูว่าสิเป็นอะไรนะทุกคนหอม <laughs> อ่ะนี่เนาะทุกคนเฮาก็มาค้างหม้อลงคั่วขนมเนาะเอามะพร้าวลงก่อนโอ้เอามะพร้าวลงแล้วก็ Don't forget the sugar อย่าลืมน้ำตาลเด้อน้ำตาลเป็นมากหัวใจของขนมนี่เลย มันต้องหวานเนาะใส่หลายๆบ่อูมักหวานแต่บ่หวานค่อยตื้มลงอีกเนาะ เออเอาเกลือใส่เด้อทุกคนนี่เอาเกลือใส่ประมาณนี้เนาะลงไปเนาะวันนี้เราก็คนคณะบางคนเพิ่นมักใจสีคณะบางคนเพิ่นมักอันใจสีแดงนะก็สามารถเฮ็ดเป็นสีแดงได้เนาะโดยการแบบคั่วน้ำตาลให้ออกแดงก่อนค่อยเอามะพร้าวลงแต่ในกรณีของน้องอูนี่ก็คืออูบ่มั่นใจว่าอ่าอูจะเฮ็ดมันออกมาได้แซ่บบ่เพราะว่าอูย้านมันไหม้ก่อนหั้นนะอูก็เลยอ่าตัดสินใจเฮ็ดสีขาวดีกว่าเนาะ อันนี้ไม่ work ใช่ไหมเสด็จแม่
อืมพูดมัน
อันนี้บ่ work เนาะนี่เอาตัวนี้เฮ็ดโอ้ยมื้อนี้สิเฮ็ดขนมแล้วก็เฮ็ดวุ้นเด้อทุกคน
แยกก่อน
เฮ็ดขนมเฮ็ดวุ้น
ก็ไปพ่อมามันก็โดน
เนาะ
ก็เดี๋ยวไว้ที่บ้าน
นี่ทุกคน
โอ้ยสักไม่อ่าแบบป้าอีกกูหนึ่งเท่านึงน้ำข้ามข้าม
เฮ็ดเป็นใจสีขาวแบบนี้เนาะไม่ได้แล้วบ่แม่ได้เนาะนี่ทุกคนได้ละเราจะเฮ็ดใจสีขาวเดี๋ยวเราจะบ่เฮ็ดใจสีแดงเนาะนี่ได้ละพอแล้ว <laughs> ใจสีขาวเอานะแล้วแล้วเดี๋ยวเราไปห่อขนมกันเนาะเดี๋ยวไปผสมแป้งบัดนี้นี่บัดนี้เราก็สิมาผสมแป้งแล้วทุกคนนี่อันนี้แป้งผสมเท่าใดแม่แป้งข้าวเหนียวเท่าใดแป้งข้าวเจ้าเท่าใด
อันคันว่าเฮาสิเฮ็ดสามถุงแล้วข้าวเหนียวนี่สองข้าวเจ้าถุงหนึ่ง
อืม
แล้วอันนี้แม่นเฮาสิบ่ได้ไปใส่บาตรแล้วก็พี่น้องก็บ่ได้มากินนำเฮาหั้นนะแล้วสิเฮ็ดน้อย
เออก็เลยสิเฮ็ดน้อยอืม
แป้งนี่ถุงหนึ่งแล้วอันนี้ครึ่งหนึ่ง
เออมา
เออ
เฮ็ดน้อยเดียวเนาะมะพร้าวก็น้อยเดียวใจน้อยเดียว
เฮาเฮ็ดอันบูชาเรือน
อืมเฮ็ดบูชาเฮือนแล้วก็เฮ็ดพาข้าว
อืม
เอิ้นญาติพี่น้องผู้ที่ล่วงลับไปแล้วมากินนี่แป้งข้าวเจ้าครึ่งนึงเนาะแป้งข้าวเหนียวไปแล้วนี่ไปเดี๋ยวเอาใส่น้ำนี่นี่เราก็มาคนแป้งให้มันเข้ากันเนาะ
แม่น แม่นอันนี้น้ำดื่มเด้อ
เอออันนี้น้ำดื่มน้ำดื่มลงไปค่อยๆใส่เด้อถ้าใส่หลายมันสิเหนียว
แม่น
เราจะบ่เฮ็ดเหนียวเนาะบางคนเพิ่นเฮ็ดจนว่าติดใบตองแต่ว่าบางคนเพิ่นก็มักให้มันติดใบตองแต่บางคนว่าเอาน้ำมันทาแต่สำหรับอูอูบ่มักเอาน้ำมันมาทา
มันก็นั่งข้าวนี้จุแล้วนี่อ่อนๆ
พอดีแซ่บเนาะ
อืมอ้อเป็นพลาดค่ะ
เฮ็ดอ่อนๆหน่อยนึงจั่งแซ่บขนมอันนี้
ใจ
เฮ็ดอ่อนๆหน่อยนึงจั่งแซ่บคันเฮ็ดแบบแป้งแข็งๆบ่ค่อยแซ่บนวดไปใส่แป้งใส่น้ำอีกแล้วนะแม่ได้อยู่นะคะนะ
ฮะ
ใส่น้ำอีกโลดได้อยู่ยังได้อยู่ นี่ใส่ไป นี่ เรียบร้อย จะได้ประมาณนี้เนาะปานว่าน้องอูสิเฮ็ดว่าซ่าน
บ่แม่นวดเฮ้อ
แม่ตั้งนวดให้ ให้อูนวดอูก็นวดเป็น ของหมาหมาน่ะ <laughs> ของกิกี้นะ
บ่เอาได้หมดนั้น บ่เอา
<laughs> มา มานี่มาปั้นเป็นก้อน
เฮ็ดเฮ็ดน้อยบ่เฮ็ดใหญ่
ให้ธรรมดาบ่ต้องเฮ็ดใหญ่หลาย
คันนั้นปั้นแม่ปั้นเฮ้อแม่ได้สาวละ
เออมา เออมาแม่ปั้นเถอะ
ลูกก็ฮ้อ
เออมา เดี๋ยวอูสิห่อให้เบิ่งเนาะทุกคน
อัน สิมาแย่งกันปั้นกันนั่นนี่เด้
นี่ใบตองอีแม่เอามาเขาจะเอาไปลนไฟเนาะแต่ว่าบางคนเพิ่นอาจจะบ่ลนไฟเพิ่นจะเอาไปตากแดดเนาะแต่ว่า
มันบ่มีแดดมื้อนี้
มื้อนี้บ้านเฮาบ่มีแดดก็เลยบ่ได้ตากนี่ ใบตองก็ประมาณนี้เนาะนี่เอามาตัดเป็นแบบนี้
ห่ออันซ่องซันห่อซ่องทบนี่
แบบนี้เนาะ นี่แบบนี้แล้วก็ตัดแนวนี้ แล้วก็ตัดแนวนี้ ใบตองออกมาจะเป็นแบบนี้ แต่เราจะบ่เอารวงนี้ห่อเราจะเอารวงนี้เนาะมามาดูฝีมือน้องอูห่อขนมให้เรานี่ก่อน ลงไปเนาะ
เออ
นี่แนวนี้เนาะ ในการห่อขนมของน้องอูเด้อนี่เด้อนี่
อืม
มันจะเป็นตัวแบบนี้เนาะกันแนวนี้
<laughs> ตายสาธิต <laughs> ตะกี้เด้แม่ว่าเอาไปด้านนี้ตัดก่อนนางค่ะมันใหญ่แล้วมันตัดก่อน
สาธิต ในซื้อก็ได้นี่ นี่ก็ได้
อืม
มันยาวแล้วเราต้องเฮ็ดแบบนี้แล้วก็ จีบเข้าไปแนวนี้เนาะ นี่
อืมสาธิตได้
นี่
ตะกี้แม่
เห็นเป็นระบอทุกคนนี่เห็นว่านี่นี่เป็นแล้วอันนึงเนาะนี่เนาะโอ้ไม่อยากจะพูดเลยเจ็บคอมากๆมาเดี๋ยวสาธิตอันที่สองให้เบิ่งอีกเนาะเทื่อนึงเนาะ
กี้เด้ ตะกี้เด้เฮ็ดบ่เป็น
เพื่อ บ่ฮู้เฮ็ดเนาะ
โอ้เพื่อบ่ฮู้เฮ็ด
เอาอาจจะมีบางคนที่เพิ่นบ่ฮู้เฮ็ดเนี่ย
เพิ่นฮู้แล้วนางเอ้ยแต่เพิ่นอยากเบิ่งอันลูกฮ้องามบ่
งามคือหน้าตายแหละเออ นี่เนาะ งามบ่งามนี่ขึ้นกับใบตองนะทุกคน
ตองมื้อนี้งามเด้อมันเป็นตองใบยาว
อืม เห็นบ่ นี่ ไปแล้วนี่
ห่อนี้แล้วแล้วก็สิไปเฮ็ดบุญ
ห่อนี้แล้วก็เฮ็ดวุ้นต่อเนาะ
เฮ็ดบุญปะไว้
เฮ็ดขนมของคาวของหวานนี่ขึ้นใส่ผ้าขาว
เฮ็ดหมกเป็ดเด้อมื้อนี้
มกนี่
มีกล้วยมีอ้อยมีมัน
นี่ประมาณนี้เนาะ
เอองาม ตั้งกินกินเพื่อกินมันห่อเพื่อห่อมัน ไปมาหาสู้กันบ่ไป
อืม โควิดเนาะ
บ่แม่ว่าเฮ็ดซี่มื้ออื่นนะ เราก็แต่งอาหารแล้วเราไปอั่น
เอาขึ้นเฮือน
ไปเคนให้ยาพ่อหั้นนะมื้ออื่น
เออ นี่เห็นว่าทุกคน
มันสุยัดมันหลายแม่ลูกก็เฮ็ดมันงามๆ
งามปานนี้ล่ะนี่
พี่มันยาวแล้วก็ตัดเลยอืมตอนสมัยยังน้อยเฮ็ดหลายข้าวต้มขนมนะ
ไล่ปะ
อือเฮ็ดแล้วก็มีคนอยู่บ้านหั้นมาพากันเลาะกิน
我ขนมเฮามา
อืมบางโพดอันนี้
เดี๋ยวฮะ
เอาอันเด้อ
เดี๋ยวเบียร์
เออเอาโลดถุงละพันนั่นน่ะ
เดี๋ยวห่อถุงน้อย
คนละพันวะ
อืม
แม่น
น่ะเดี๋ยวห่อถุงน้อย
เดี๋ยวน้องก็น่ะ
กี้มั่วเลยเนาะห่อเขาเนาะ
อืมเอาแต่ของไว้เสีย
ส่งของ
เออตอนสามพัน
นี่ขนมของเราก็ได้ประมาณนี้เนาะทุกคน เนื่องจากว่าบ่ได้เฮ็ดหลายเนาะเพราะว่าบ่มีไผมาซุมกินนำเฮาแล้วเรากินกับแม่สองคนเนาะนี่สองสี่หกแปดสี่สิบสองสี่สิบหกสิบแปดสามสองสี่สิบหกสิบแปดได้สามสิบห่อแม่
เออแม่มาแล้วกันห่อน้อยธรรมดาก็สามสิบปลาย
นี่ได้สามสิบห่อเนาะห่อประมาณนี้เนาะทุกคนวันนี้เราก็จะเอาไปนึ่งให้มันสุกเนาะเดี๋ยวไปเจอกันตอนนึ่งเนาะทุกคน
นึ่งขนมเด้อ
หนึ่ง
จับยาจับจัดใส่
หนึ่งขนม ตื่นเช้ามามีแต่เวียกได้อยู่เฮือนนี่ นอนดึกตื่นเช้า
คันว่าสองคนนึงเด้นี่
อืม
ถ้าว่าหลายคนนี่แฮ่งสิวุ่นซ้ำเด้อ ตื่นเช้ามาก็ซักเครื่องซักของ ปัดกวาดขายเครื่องขายของ เมี้ยนมัดล้างถ้วยล้างบ่วง
อะไรต่อมิทำไมเยอะแยะ
อันเด้อก็อันบ่ทันแล้ว ข้าวยังบ่ทันได้กิน ยังนุ่งชุดนอนอยู่
<laughs> อ่ะแล้วล่ะ
ไป เออมันได้ให้มันเรื่อง
อืม
อืม เอาอันฝ้ามาอัด
พอ อ่ะเดี๋ยวถ้ามันสุก บัดนี้เราไปเฮ็ดวุ้นต่อเนาะบัดนี้เนาะ คือผงวุ้นเนาะทุกคนนี่ จะใส่ผงวุ้นตานางกวักเด้อทุกคนแต่ว่าเขาจะบ่ได้เป็นสปอนเซอร์ให้เราดอก อืมอ่ะ เอาใส่นี่ก่อนเนาะ
อืม ใส่ แล้วก็ค้านคนเด้ ค้านคนแล้วต้มน้ำร้อนแล้วจึงค่อยอันนั้น
อืม วันนี้อีเมลบอกเอานั้นใส่พร้อมกันวะ
อันเด้อ ฮะ
เอาเอาไข่อันน้ำมันไปปนกันคือตอนอีแม่เฮ็ดหนนะ แล้วค่อยค้างขึ้นนะ
ไข่ ไข่นี่บ่น้ำฟดจงค่อยใส่ก่อ
เอออ่ะอ่ะสนะ แม่เตาะไข่เนาะเอาไข่มาทางไข่แดงไข่เหลืองเลยว่ะแม่
ใส่หมดแล้วนะลูกไข่เออ
ใส่หมดเลยว่ะ นะใส่ซองหน่วย
ใส่สองหน่วย
นี่ ดี พอไข่กิน
แม่สิเอากะทิเนาะ
อืม
มันเป็นน้ำน้า
กะทิเอาบ่
อืม ตีแล้วไข่แตก
อืม ไปวันนี้นะ เอาวุ้น
อันนี้วิธีวุ้นเนาะ
ใส่อีกบ่น้ำ
อืมใส่ลง
อืม ไปเอาใส่หม้อได้ไหม
บ่แม่น เอาน้ำนี่ใส่หม้อให้มันร้อนแล้วจั่งเอาอันนี้ใส่ คันอันคัน
ใส่
อันนี้น้ำน้ำสองลิตรต่อวุ้นอันสองบ่วง
อืม
ไอ้อย่างเนี้ย
เฮ็ดวุ้น
เฮ็ดวุ้น
วุ้น กำลังว่าจะถามว่า อันนั้น มื้อนี้อันนั้นเอ็ด อย่างว่า เอ็ดเครื่องใส่ผ้าเข้าน่ะ
แม่นแม่น
เราถามว่าจะลงคลิปบ่อน
เฮ็ดห่อข้าว
พัดมาแล้วเห็น
อืม
เอาน้ำตาลใส่
น้ำตาลใส่
ใส่เฮากะเอาเด้อ
อืม
พอบ่
ซื้อแป้งนัวกับสาคูได้
อืมเอาเลย พอดีสิบพัน ลูกค้ามาซื้อเครื่องสบายขนาดไล่ลูกค้าไปเอาบูเบิ้งน้ำอีก ลูกค้าประจำ โอ้ย นี่ใส่กะทิลงไป ใส่เกลือแบบนี้ไหม
คนเด้อนางเด้อ
อืม เออไป ในกระดานดีเขา
แล้วก็คน
อืม ไป
ขึ้นบัดนี้นะ
ตั้งไฟ
เตาน้อย
คนไปเรื่อยๆ
วันนี้ไม่ได้มาลงคลิปหนุ่มด้วยอันนั้นเพราะว่าโควิดอยู่ไม่ได้มา
หลีกหลีกไปหลีกไปหลีกไปถ้าอย่างนั้นหลีกไปเลย
โอ้
อ่ายังไม่ได้ไปเป็นโควิดนะวะ
ยานไว้เด
อ่า
สลีเอ้ย
บ่ได้มาลงคลิปนำเด้อ
เดี๋ยวคนไปเรื่อยๆไม่ใช่เพื่อมันฟดพุ่นนะแม่
เออคนละเฮากับป้าแล้วก็จนให้มันฮ้อนมันฟด
อืม นี่คือหม้อวุ้นของเราทุกคน คนไปเรื่อยๆแบบนี้จนมันน้ำฟดพุ่นแหละ แม่น้ำฟดค่อยเอาไข่ลงอ่ะแม่ น้ำฟดแล้วจะเอาไข่ลง ให้วุ้นสุกก่อนอันนี้วุ้นยังบ่สุกเนาะ กับต้มอ่าน้ำกะทิให้มันสุกกับน้ำ คนไปเรื่อยๆนะจ๊ะ คนไปคนไป
เฮ็ดตามตู้
สูตรอันเด้อ
บ่วงละลิตรนี่คนหนึ่งถึงสามลิตร
เออ นี่ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวถ้าวุ้นแล้วกันทุกคนบัดนี้ โอ้ฮะ
ฟดละว่ะ ฟดละ
อย่างไกลสิฟด
โอ้น้ำเดือดละ เอาจอดมาใส่แล้วก็ ไปยายให้นางกุ๊กกิ๊กเด้
นี่ทุกคนเห็นบอกน้ำมันเริ่มฟดแล้วเนาะโอ้ยฮ้อน <laughs> น้ำมันเริ่มฟดละอันนี้ก็คือไข่ที่อู้ตีให้แต่เบื้องตอนนั้นเนาะแต่ว่าตองตองเอาตองมันออกก่อนเนาะนี่เดี๋ยวเอาลงไปแล้วก็คนแม่เอาลงแล้วก็คนมาแม่บ่แม่ไข่เอาลงแล้วคนบ่ <laughs> อะไรก็ถามแม่ทุกอย่างเลยนะทุกคนโบมั่นใจเนาะคนก่อนโอ
เอาไข่แล้วก็คนแล้วก็ต้มว่าไข่สุกแล้วก็ปรุงได้แบบนี้
้ อืมต้มไม่ไข่สุกได้ป่ะนี่
เออเมื่อกี้นี่ต้มให้วุ้นสุก
อืม
มาถ้วยมาแม่ล่าง
ก็บ่เป็นใหญ่เฮงแม่
กูเป็นว่ะ
เป็นยุ่นได้แต่ว่าบ่เป็นเฮง
โอ้ขนาดว่าโต
อืมยังเป็นเด้อกินเข้าไปคือเก่าหั่น
ตีบ่แตกเนาะ
อืม
ตีไข่บ่แตกบ่เฮาเฮาเอาน้ำใส่ที่มันบ่ทันแตกเนาะ
อืมอ่าบัดนี้ถ้าให้ไข่มันฟดแล้วไข่สุกนี่ทุกคนอู้ป่งวุ้นลงมาเนาะเดี๋ยวถ้าให้มันเย็นก่อนแล้วจึงค่อยเอาไปใส่จอกเนาะอันนี้คือจอกจะใส่มันเป็นจอกยางก็เลยต้องรอท่าให้มันเย็นเนาะส่วนอันนี้เป็นขนมนึ่งเขาใส่แบบนี้โอ้ยน้อยเดี๋ยวก็สุกเดี๋ยวมาท่าเอาวุ้นใส่พร้อมกันฮ้อนก็ย่ามันปะมันดน
บ่ปลามันโดนมันก็กามของ
อืมไป
ตัวนี้มันก็ยังเพื่อมันก็ยังกามเป็นเพื่อเป็นมันละ
อืมพอ
อ้ายพอแล้วลูก
อืม
อ่ะแม่อันเดียวแล้วมันติดเออ
อึบ
<laughs> แหม
อู้มากมากเลยวุ้นนี่ทุกคน
แม่แล้วว่ามันซีอันน้อยโพดแม่ไปเฮอนำบุญถึงมันก็คือ
นี่คือหน้าตาวุ้นของน้องอูเด้อโดยมีแม่จันเป็นตัวช่วยกาบอเดอเดี๋ยววะ
ดูต้องคนก็ช่วยแม่ไปเด้อ
เดี๋ยวท่าให้มันแข็งโตเนาะแล้วก็อ่าขนมของน้องอูกะรอท่าให้มันสุกแล้วก็จบกันเนาะทุกคนแล้วก็เอาไว้ตอนนั้นเนาะมื้อแลงเนาะซึ่งในคลิปวิดีโอนี้ก็ได้สิได้จบไปเพียงเท่านี้เนาะทุกคนก็คือเฮ็ดขนมแล้วเฮ็ดอ่าอีหยังก็อ่าวุ้นอันเดอแล้วเนาะกะมื้ออื่นน้องอูสิถ่ายบรรยากาศอ่าตอนแบบเวลาดึกๆเนาะประมาณตีสามตีสี่เนาะประมาณตีสามตีสี่อูจะเอาพาเข้าขึ้นเฮือนแล้วก็สิเฮ็ดอ่าเขาจะเอิ้นอีหยังวะที่เป็นแบบเอาใบตองมาห่อเพื่อเอามักมันอันเดอให้ผีบ่มีญาติอันเดอมากินนั่นสิหนาเดี๋ยวถ้าเบิ่งประเพณีบ้านน้องอู้นำกันเนาะบุญห่อข้าวประดับดิน ก็สิมีนอกจากบุญห่อข้าวประดับดินแล้วก็ยังสิมีบุญห่อข้าวสไลเนาะซึ่งบุญห่อข้าวประดับดินนี่ก็คือเป็นอ่าฮีตของเก่าของเดิมของลาวมาแต่บูฮานกาลเนาะก็คือเป็นการอ่าเฮ็ดพาข้าวพาน้ำอ่าเพื่อให้ผีอ่าเพื่อให้ญาติพี่น้องผู้ที่ล่วงลับไปแล้วขึ้นมากินข้าวสิ่งที่เฮาทานไปถ้าเฮาอยากเฮ็ดอีหยังทานเฮาก็เฮ็ดไปตามที่ใจเฮาอยากเฮ็ดเนาะแล้วก็อ่าคำนึงถึงสมมุติว่าสมมุติน้องอูมีพ่อตู้เนาะพ่อตู้น้องอูมักกินสิ่งนี้ก็เฮ็ดไปขึ้นพาเข้าถวายให้เพิ่นเนาะประมาณนี้เนาะอันนี้ก็เป็นความเชื่อของชาวลาวเฮาเนาะ <laughs> ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้อูก็จะลาทุกคนไปก่อนนะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้อูกับแม่จันในคลิปต่อไปเด้อบ๊ายบาย
บ๊ายบาย